ขอมันเป็นคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Ronaldinho นะครับ ฝึกกันนะครับ นี่ก็ใช้หลบคู่ต่อสู้นะครับอ่ะมันมีหลายเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็จะทำให้ดูหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าก็คือบางคนบอกเอ้ยมันฟลุกหรือเปล่า ซึ่งผม Ronaldinho flick up Air Elastico ความยากระดับ เก้าถึงสิบ นะครับ อยู่ที่สถานการณ์นั้นนะครับว่าคุณจะเอานะครับเทคนิคนี้ไปใช้ก็คือ โอกาสในจังหวะไหนครับ ก็คือมาดูนะครับ เอาบอลขึ้นแบบ Ronaldinho flick up นะครับ แล้วก็ตามด้วย Air Elastico ก็คือการทำ flip flap หลอกกลางอากาศนะครับ ก็จังหวะแรกให้เราใช้ข้างเท้าด้านนอกตบออกนอกแล้วก็จังหวะบอลลอยกลางอากาศจังหวะที่สองก็ตบเข้าด้านในนะครับอ่ะเราจะเราจะก็คือเราจะใช้ในลักษณะที่การเป็นการยิงประตูก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไว้หลบคู่ต่อสู้นะครับ หรือว่าอ่ะส่งบอลให้เพื่อนอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ จังหวะแรกนะครับ เอาบอลขึ้นแบบ Ronaldinho flick up นะครับอ่าจังหวะที่บอลขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับก็คือ สัมผัสบอลก็คือ ข้างเท้าด้านนอกนะครับอ่า ก็คือ outside นะครับ แล้วก็พอจังหวะลูกบอลนะครับ ก็คือลอยกลางอากาศนะครับ ก็คือจะสุดปลายเท้าให้เราตบบอลเข้าเข้ามานะครับ ในด้านก็คือข้างเท้าด้านใน inside นะครับอ่ะเราจะใช้หลบเนี่ยครับ ก็คือใช้หลบ หลบคู่ต่อสู้ส่งบอลให้เพื่อนหรือยิงประตูก็ได้นะครับ มาดูผมฝึกนะครับอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือใช้หลบคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็มีนี่ก็คืออีกเวอร์ชันครับนี่ครับหลบคู่ต่อสู้นะครับอ่ะ ขอมันเป็นคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Ronaldinho นะครับ ฝึกกันนะครับ นี่ก็ใช้หลบคู่ต่อสู้นะครับอ่ะมันมีหลายเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็จะทำให้ดูหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าก็คือบางคนบอกเอ้ยมันฟลุกหรือเปล่า ซึ่งผมฝึกมา ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับ ก็คือฝึกย้ำย้ำย้ำจน muscle memory นะครับ กล้ามเนื้อผมจดจำได้นะครับ ก็คือนี่โฆษณา Nike ที่ค่อนข้างที่จะดังมากในยุคนั้นนะครับ ที่มี Ronaldinho นะครับ ก็คือเล่นฟุตซอลแล้วก็เอา Ronaldinho นะครับมาเปรียบเทียบนะครับ ตอนเด็กกับตอนโตนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผมจะ ใช้ก็คือ ลักษณะก็คือเวอร์ชั่นนี้ก็คือ ใช้ทำอะไรนะครับ ระหว่างยิงประตูหรือส่งนะครับอ่าเราไปดูกันนะครับ จังหวะและโอกาสนะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะครับ skill จะออกมาได้ ก็อยู่ที่จังหวะและโอกาสอ่า skill มันไม่ได้ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับอ่ะมันอยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมฝึกก็คือในลักษณะไหนนะครับ ก็ลักษณะนี้ก็คือ นี่ก็คือเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับทำให้ดูครับแปลว่าอ๋อลักษณะการฝึกมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่าก็คือนี่ก็คือเอาบอลตบลงพื้นนะครับ เราอาจจะส่งให้เพื่อนหรือว่า ลบบกลกหลบคู่ต่อสู้ก็ได้นะครับ อ่าก็คือนี่ตบลงพื้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูอีกเวอร์ชั่นนึงครับ นี่ก็คือการทำโชว์เล่นๆนะครับ ก็มันเป็นแค่คอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็คือนี่ก็คือล็อกหลบกลางอากาศนะครับ จากก็คือคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราก็คือตบลงพื้นอ่าหรือว่าส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนนะครับ ถ้าส่งลูกโด่งมาจังหวะคู่ต่อสู้เขาก็นะครับดักทางได้นะครับ ดังนั้นเราก็ส่งให้เพื่อนแบบตบลงพื้นนะครับ แต่นี่ก็คือล็อกหลบกลางอากาศนะครับอ่า ก็คือนี่ทำมาให้ดูแบบไม่มีตัดต่อนะครับ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ว่าทำได้ทีเดียวอ่าทำได้ทีเดียวหรือเปล่าเอาโม้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือฝึกมาจนกล้ามเนื้อมันจดจำนี่ก็ลักษณะนี้ก็คือใช้ในการยิงประตูนะครับ นี่ก็คือลักษณะนี้ก็คือล็อกหลบปกติอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ ล็อกหลบยิงประตูมันไม่มีถูกไม่ผิดนะครับ เราจะใช้ยิงประตูก็ได้นะครับ จริงๆนะผมจะบอกให้ว่าก็คือเราจะเอาบอลขึ้นด้วยวิธีไหนก็ได้ แต่การเอาบอลขึ้นแบบโรนัลโญ่มันจะแบบเป็น signature ที่เท่ๆที่หลายคนก็คืออยากทำได้ครับอ่าอันนี้ก็คือใช้ในการยิงประตูนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ ท่าเท่ๆที่เป็น signature ของ Ronaldinho นะครับ ความยากก็ประมาณระดับ เก้า ระดับ สิบ นะครับ Ronaldinho flick up Air Elastico ครับ